สวัสดีค่ะ พี่เซียนแดนใต้
นะครับ สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว เพิ่งว่างเหรอคะ
ครับโค้งสุดท้ายครับ
หนูยิ่งกลัวไม่รับอยู่
ใช่ครับพอดีผมลงไปสวนนะครับ ช่วงเช้าแล้ว
อ๋อ ทานข้าวเที่ยงแล้วนะพี่เนาะตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองแล้วเนาะ
ครับครับทานเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ ฝนหยุดตกหรือยังคะ
ฝนตกมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนี้แรง
ตอนนี้เหรอคะ
นะครับ
โอ
เออเอองาน้งานร้องเหมือนเดิมนะฮะเอองานอะ
อึงอ่างน่ะแถวนี้หมดแล้วนะพี่
ใช่ครับ เอาเอามาเอาแถวนี้บ้างเลยครับ
โอ้โหนั่งเครื่องลงแมวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูจะได้ไปอยู่เดี๋ยวรอให้มรสุมออกก่อนเดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลอยู่พี่
เดี๋ยวเอาให้สัก อ๋อครับครับ
จะไปเที่ยวหาพี่อยู่อยากไปเจอตัวจริง FC บอกว่า พี่แดนใต้เสียงหล่อมากเลย ใจบุญพี่แดนใต้หล่อไหม หนูยังไม่เคยเห็นหน้าพี่เขาเลย
มันก็ให้ดูนะครับ
อยู่อยู่อำเภอไหนของชุมพร
เราต้องดูเอาเองครับบางคนก็ว่าหล่อนะแต่ว่านะ
ค่ะ
อยู่อำเภอไหนของชุมพรคะ
อยู่อำเภอไหนของชุมพรคะพี่
อยู่พระโต๊ะครับ
อะไรนะคะ
อำเภอพะโต๊ะครับ
พะตง
อยู่ตรงไหนฮะ
ครับ
อยู่เราเราท่วงทุ่งมัวแล่นนะคุณพี่อยู่ที่เราไปเที่ยวทะเลนะแม่ก็หน่อย
แล้ว
จ้ะ
อืมใช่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 ครับ
อยู่ใกล้กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ไม่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปที่อ่าทุ่งงัวแล่นแหละ เรามานัดเจอกันที่นั่นแหละ
อ๋อทุ่งทุ่งมาเล่นนะครับครับครับ
ทุ่งงัวแล่น
มาจับอึ่งอ่างเหรอ
หนูจะไปกินไปเลี้ยงอาหารทะเลพี่แล้วถ้าเลขเราถูกจังๆงวดนี้
อ๋อครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ครับผม
เน้นเน้นโค้งสุดท้ายนะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ว่ามาเลยก็ได้จ้ะ
อ่าอ่าเอาเลยนะครับ เอาเลยนะ
ค่ะได้ค่ะ
วิ่งบนนะ วิ่งบน ผมให้วิ่งรูดเจ็ดนะฮะ
เจ็ดเลยฟันที่เจ็ดนะพี่เนาะ
วันนี้ขอเปลี่ยน ใช้ฟันที่เจ็ดฟันที่เจ็ดครับโค้งสุดท้ายนะ
วิ่ง วิ่งบนไปที่เจ็ดเม็ดเดียวเหรอพี่หรือตัวรองยังเหมือนเดิม
ตัวรองยังเหมือนเดิมครับ
รองที่สองใช่ไหมคะหรือหก
รองที่เลขหกครับ
หกนะคะ เด่นที่เจ็ด
แล้วก็คู่คู่คู่เด่นบนนะฮะคู่เด่นบน
ค่ะ ค่ะ
คู่เด่นบนผมฟันไปที่หนึ่งเจ็ดนะฮะเม็ดเดียวเลย
โอ้โหหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียว
ครับ แล้วก็คู่ชุดสามตัวบนนะ
ค่ะ
คู่ชุดสามตัวบนสี่หนึ่งเจ็ดครับ เม็ดเดียวเลยครับ
สี่หนึ่งเจ็ดยังเหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ชุดล่างนะครับ ชุดล่างวิ่งรูดศูนย์นะฮะวิ่งรูดศูนย์
อ๋องวดนี้พี่ฟันบนสามตัวบนเม็ดเดียวแล้วก็สองตัวบนเม็ดเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับฟันเม็ดเดียวพอฮะ
อ๋อตก
โค้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อของสุดท้ายแล้วเอาเน้นๆไปเลยรวยกันไปเลยนะพี่
ครับ
วิ่งล่างค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากได้ชุด เอ่อ ชุดรองก็เดี๋ยวให้บอกให้ FC เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะ
อ๋อค่ะค่ะได้
อ่ามันจะมีชุดเต็มอยู่นะ
เดี๋ยวเขาอ่า FC พี่เขาคงจะดูทุกคลิปแล้วนะพี่ว่าเราปล่อยชุดสามตัวชุดสองตัวชุดเน้นอะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ชุดสองสามชุดอะ ครับครับ
แต่ว่านี่โค้งสุดท้ายคือเราเน้นโค้งสุดท้ายจริงๆค่ะ
ใช่ครับปั่นโชว์ไปเลยนะ
ค่ะ
บนชุดล่างชุด
ค่ะ แล้ววิ่งล่างค่ะ
นะครับวิ่งศูนย์นะครับข้างล่างนะครับ
วิ่งล่างเด่นศูนย์
ครับผม
ลองที่
ฟันไปที่ ตัวรองคือเลขสามครับเลขสามมันติดดับไม่เอาฮะเอาศูนย์ตัวเดียวเลย
อ๋อเลขสามติดดับเหรอคะ
ครับมันติดมันชนดับนะฮะ
อ๋อคือ
ผมให้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
ครับคู่เด่นนะครับคู่เด่นล่างนะครับผม
ค่ะ
คู่เด่นล่างฟันไปที่ศูนย์เจ็ดนะฮะเม็ดเดียวเลยศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ครับ
ค่ะศูนย์เจ็ดนี้อั้นแล้วพี่หนึ่งเจ็ดก็อั้น
อ๋ออันหมดเลยเนาะ
ค่ะยังไม่รู้
ไม่รู้กระแสอะไรจริงๆเลย
ใช่ใช่พี่เลขศูนย์เจ็ดอั้น
ครับ
ฟันเม็ดเดียวเลยใช่ไหมคะพี่นี่ศูนย์เจ็ดไม่มีรองไม่มีกันเนาะ
ถ้าจะได้ชุดรองก็นั่นแหละชุดรองคือตัวที่รูดนะครับ รูดมาเลยนะ รูดศูนย์เลยฮะนั่นคือตัวรองหมดเลยนะ
อ๋อจับ
ยกเว้นเก้าศูนย์กับเก้าเก้า
ไม่ต้องเอาเพราะว่าออกไปแล้ว
หรือว่าจะเล่นด้วยก็ได้ฮะ
หนูซื้อเก้าสามทำไมหนูชอบเก้าสามจัง
ครับแต่ผม เด่นให้ เก้าสามไม่ได้นะครับ ของผมเนี่ยมันมันมันดับสิบล่างนะเลยเก้าอ่ะ ดับสิบล่างครับ
เก้าสามไม่ออกเลยใช่ไหมพี่ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเล่นเป็นตัวกลับอ่ะ อาจจะได้นะ แต่ว่าถ้าเก้าสามไม่ได้นะครับ ผมดับสิบล่างนะเก้าอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้าสามเก้าได้เนาะ
ตัวดับผมยังเดินดีอยู่นะครับ ถ้าสามเก้าได้ครับ
อืม แต่ว่าตอนนี้สิบหกนี่ทุกทุกสำนักเลยพี่
อ๋อ
สิบหกเนี่ย
สิบหกนะ
อ๋อ ตัวรองสามเจ็ดเนาะที่พี่ให้ตอนนั้นมีสามศูนย์สามเจ็ดสามสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่พี่ก็ยังเด่นที่ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเหมือนเดิม พี่ให้ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามมา
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ด
หกสามเป็นได้ใช่ไหมพี่หกสามเนี่ย
หกสามหกสามน่าจะเด่นอยู่ที่บนนะครับหกสามอ่ะ
บนเนาะ
ครับ
เด่นบน
ถ้าเจ็ดไม่มาหกสามมาทันทีนะเจ็ดหกสามเจ็ดสามมาทันทีนะข้างบนอ่ะ
อ๋อ ถ้าเจ็ดหนึ่ง
ถ้าหนึ่งเจ็ดไม่มานะ
อืมถ้าเจ็ดมันมาจะมาเป็นหกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าหลักสิบหน้ามันยืนได้สองตัวนะระหว่างหกกับหนึ่งมาได้หนึ่งตัวนะหลักสิบบนอ่ะ
หลักสิบบนหกกับหนึ่งมาได้หนึ่งตัว
ใช่ครับ
อืม
หกกับหนึ่งมาได้หนึ่งตัวแต่ว่าผมจับคู่ชุดไว้ที่หนึ่งเจ็ด
หก ค่ะ ตอนนี้หกหนึ่งบนนี่ทุกสำนักเลย
ครับ
หวยซอง
ตัววิ่งน่าน่าน่าจะไม่พลาดนะครับงวดนี้นะทั้งบนทั้งล่าง
รูดที่ศูนย์เลยเนาะพี่เนาะหนูก็จะซื้อตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์จนถึงศูนย์ศูนย์แปดเลยล่ะ
ศูนย์แปดศูนย์แปดไม่ได้นะฮะศูนย์แปดอะศูนย์แปด
ศูนย์แปดก็ไม่ได้อีก
มันครับมันมันไปติดดับไง
อ๋อหนูว่าจะซื้อศูนย์แปดกับเก้าสามไม่ได้สักตัว
ครับศูนย์แปดเนี่ยหวยล่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้ถ้ารวมกันแล้วแปดแต้มไม่ได้นะฮะ
เป็นเป็นคีกใช่ไหมคะงวดนี้
คือถ้าเล่นยังไงก็ได้ครับ ข้างล่างนะระหว่างศูนย์กับสามอะตัวตัววิ่งผมอะให้รวมกับสองตัวล่างนะคู่เด่นอะถ้ารวมกันแล้วได้แปดแต้มเนี่ยคือให้เล่นได้แต่ว่าให้เล่นน้อยๆอะ
อ๋อ อืม
คือให้ให้ต่ำกว่าแปดแต้มแต่ห้ามเกินสิบแต้มนะ
ให้ต่ำกว่าแปดแต้ม แต่ห้ามเกินสิบแต้ม
ครับเลขล่างนะ
อืมแต่ถ้าแบบนี้ก็ก็ยังดีนะเบื่อเบื่อบางทีเราไปลงทุนอะไร หนูเนี่ยชื่อชอบซื้อหวานไปหมดเลย
อ๋อซื้อหวานมันมันโอกาสมันถูกมันเยอะครับ แต่มันไม่คุ้มนะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่คุ้มครับ
เหลืองวดละพันสองพันก็มี
แต่ถ้ารูดศูนย์โอเคนะรูดศูนย์รูดสามโอเคเลยว่านะ
ศูนย์กับสาม
น่าจะน่าจะเดินดีอยู่ละ
มาคู่กันได้ไหมคะพี่สามศูนย์เนี่ย
อาจจะมาคู่กันได้ครับ แต่ผมไม่ลองให้นะ เพราะว่ามันมีอยู่ในชุดเต็มแล้ว
อ๋อค่ะ เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้น
อาจจะมาคู่กันได้
ตอนนั้นพี่ฟันที่สามเนาะแต่วันนี้พี่ฟันที่ศูนย์
ครับ
อืมโอเคเลย
ศูนย์มันมันเด่นกว่าเนาะมันมันไม่ติดดับเนาะมันไม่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 ชนตัวดับอะ
ค่ะงวด ค่ะงวดนี้เอาใจงบน้อยมากๆเลยพี่บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวสุดยอดมากเลย
ครับ ครับเป็นเดียวพอครับ
ค่ะอืมแต่ว่าเลขวิ่งนี่ไม่พลาดสักทีหนูจะไปรูดเลยนี่ศูนย์
อ่าแต่ถ้ารูดได้คือจะปลอดภัยกว่านะผมว่า
บน <laughs>
บางทีผมจับคู่ชุดได้เดี๋ยวมันหลุดไงแล้วชุดเดียวมัน
ค่ะแต่ว่าอ่า
ถ้าโอกาสพลาดมันสูง
ค่ะบางบางทีเลขเลขจับคู่พี่ก็หลุดเนาะแต่ว่าเลขวิ่งนี่ที่เราสัมภาษณ์กันมายังไม่หลุด บนคือบนล่างก็คือล่างนะคะ
มาครับครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แยกได้ครับบนคือบนล่างคือล่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวนะคะจากหมดจากจากนาทีแล้วนี่อ๋อแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีกสักหนึ่งนาสองนาที
อ่าโอเค
ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกหรอกเนาะ
ตอนนี้แรงอยู่นะครับ แต่ว่า อย่างว่าแหละเดี๋ยวมันสักพักก็น่าจะลงอีกละมันตกตกอยู่จุดหน้ามรสุมครับ
ค่ะ อึ่งอ่างก็ยังมี
อึ่งอ่างนี้เยอะมากครับ มา มาจับอึ่งอ่างได้
อยู่นี่โลละสามร้อยเลยนะพี่
อ๋อ
อยู่ที่อุดรเนี่ย
ที่นี้มันไม่มีราคาเลยนะรู้ว่าอึ่งอ่างเนี่ยอึ่งอ่างนี่เป็นมันคือไร้ไร้ไร้มันไม่มีราคา ไม่มีใครอยากสนใจนะอึ่งอ่าง
อ๋อ อยู่ภาคใต้ไม่ไม่ไม่เป็นราคาเหมือนอุดรเหรอคะพี่
อ่าครับ ไม่มีราคาครับ
อ๋อ
เป็นอึ่งประเภทไหนคะ ตัวลายๆหรือว่า
อึ่งอึ่งเผาหรืออึ่งยางคะพี่
ไอ้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวที่เขากินกันแล้วเขากินอึ่งแบบไหนครับ
อึ่งเผาค่ะพี่ไม่ไม่ใช่ลายลายนะแต่ว่าบางคนเขาก็กินอยู่นะอึ่งยางอ่ะที่ที่จะมีลายลายเป็นกัดการนะ
อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็นเป็นเป็นยางด้วยนะ
โอ้
ไม่ไม่ใช่ไม่กิน
อันนั้นสงสัยจะเป็นอึ่งยางที่ที่เขาไม่กิน
อ๋อไม่ได้
ส่วนมาก
ไม่ไม่ได้ใช่ปะ
จะกินที่กินคือกินอึ่งอ่างนะ
อึ่งอ่างนะพี่
อึ่งอ่างตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆอ้วนอ่าไข่ๆนะ
อ๋อ อ่าใช่ครับ มันน่าจะเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆแต่อึ่งที่ตัวมันเป็น
มันต้องเอาตัวอย่างให้ดู
ตัวลายดำแดงน่ะไม่กิน
ลายดำแดงไม่กินนะพี่แต่แต่ว่าถ้าไม่มีลายคือกินค่ะ
อ๋ออ๋อที่เขากินกันนี่คือไม่มีลายนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ตัวแดงตัว
อ๋อครับครับครับแล้วแล้วมันมันร้องแบบยังไงครับ ร้องแบบยังไงครับแบบ
มันจะร้องโงกโงกนะ
ที่นั่น
มันจะร้องโงกโงกเซียนน้อยว่ะ
อ๋อร้องโงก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 
โงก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 อย่างเงี้ยเนาะ ไม่ใช่อึ่งอ่างแบบนี้นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่แล้วเหรอครับทางนั้นอะ
ไม่ใช่อึ่งอ่างอึ่งอ่างอ๋อสงสัยมันจะ
เดี๋ยวเขาก็เรียกอึ่งอ่างอยู่นะอันนี้มันเหลืองเหลืองดำดำนะเหลืองดำดำใช่ไหม
เหลืองดำๆโอ้
ไม่ไม่กิน
อ๋ออันนี้สงสัยจะเป็นอึ่งอึ่งที่พวกที่อยู่ชอบที่ชื้นๆพวกที่ห้องน้ำอะไรอย่างนี้พี่อันนี้ส่วนมากเขาไม่กินนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ผมเห็นนะมันลอยคอเวลา เวลาฝนตกแล้วมันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ มันจะอยู่เป็นเป็นร้อยตัวเลยนะผมเห็นนะ
อืม น่าจะใช่นะ ถ้าไม่มีลาย
ไม่ไม่มีลายเนาะ
แต่
ตัวไม่มีลาย
ที่ไม่มีลายก็มีครับ ที่มีลายก็มีนะ
อ๋อสงสัยจะ
มันมีอยู่สองอย่าง
ผผสมผสานกันนะพี่นะแต่ว่าถ้าไม่มีลายน่ะโลโลละสามร้อยห้าสิบเลยนะพี่
ใช่ใช่ โอ้โหราคาสูงเนาะ
ค่ะอ่าตอนนี้ก็เวลาได้แล้วพี่ให้พร FC เราก็ได้ค่ะเราคุย
ครับ
<laughs> อึ่งอ่างเยอะแล้ว
โอเคครับครับ ก็อะไรครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอให้มีความสุขและโชคดีทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะที่ให้แนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ